โอ้ยหอมกะทิ หอมกะทิ วันนี้อยากของหวานค่ะ จะแกงบวดฟักทอง แต่ว่าหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ อันนี้ก็จะแกงเขียวหวานอีกแล้ววันนี้ แกงเขียวหวาน แต่ว่าเราจะทำของของของหวาน แกงกะทิ ทั้งสองอย่าง ของหวานก็กะทิ ฟักทองหั่นเป็นลูกเต๋าเอาค่ะ บ่ได้กินดนเลยคืออยากกินค่ะ แกงบวดฟักทอง ที่กะทิแกงเขียวหวานค่ะ นี่ผัดแม่นแกงบวด หั่นแบบลูกเต๋า บ่แช่น้ำปูนค่ะ บ่ชอบ แกงบวดถ้าแช่น้ำปูนแล้วมันเป็น มันเป็นกระด้าง เวลากินแล้วมันแข็งแข็งกระด้างแล้วบ่มัก ชอบกินแบบบ่แช่น้ำปูน อันนี้หมูสิแกงเขียวหวานค่ะ โอ้เสียงดังขนาดเลยดัง เสียงดังจะล้างหม้อ แป๊บหนึ่งเลยบ่ เราใช้น้ำตาลทรายแดง ไม่เอาหวานมาก ฟักทองไม่ได้แช่น้ำปูนแป๊บเดียวก็ได้ละ อืม หวานพอดีเลย แซ่บๆ เปื่อยแล้วด้วย กินแกงบวดฟักทอง กับไอ้นั่นมื้อนี้ กับแกงเขียวหวาน กะทิทั้งสองอย่างในวันนี้ อันนี้คือหม้อกะทิ แกงเขียวหวาน ฟักทองได้แล้ว แกงเขียวหวานฟักทองค่ะ ง่ายๆ บ่ต้องไปแช่น้ำปูน ต้มพอมันสุกเราก็ได้แล้ว เพราะว่าบ่เฮ็ดหลายค่ะ เฮ็ดพอกินเบิด เฮ็ดง่ายๆ ต้มแป๊บเดียวบ่ต้องต้มดน เพราะว่าถ้าต้มดนมันก็สิเละ เพราะเราบ่แช่น้ำปูนเนาะค่ะ จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆ คลิปสั้นๆ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาในเด้อค่ะ กินแกงเขียวไอ้กินแกงบวด แกงบวดฟักทองค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ